MCOT เจาะลึกเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อีกเพียงแค่ ยี่สิบห้า วันนับถอยหลังนะครับ
ครับ อือฮึ
ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
อืม
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกรวมถึงที่เมืองพัทยาเองก็จะมีการเลือกตั้งเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะ ณ ตอนนี้วิเคราะห์สนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับล่าสุดนี้
อืมอือฮึ
เกมเป็นยังไงเพราะว่าบางผู้สมัครเนี่ยก็เจอบททดสอบที่ท้าทายต้องวัดพลังกันพอสมควร
อืม อือฮึ
เราพูดคุยกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสรชัยอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์
อือฮึ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์ครับวิเคราะห์ตอนนี้เป็นยังไงฮะสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับผู้สมัครบางท่านดูเหมือนว่าจะหืดขึ้นคอเหมือนกัน
อืม
ก็ก็
นะฮะเจอปัญหาถาโถมเข้ามาไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองด้วยแต่โอ้โห
<laughs>
งานเข้าพายุซัดเลยฮะอาจารย์
ก็ก็เป็น
เดี๋ยวขอให้ทางทีมงานติดต่ออาจารย์ใหม่อีกรอบนะครับอาจารย์พอดีสัญญาณไม่ค่อยชัดเจนขออภัยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยววางเดี๋ยววางสายแล้วแล้วแล้วต่อใหม่นะครับ
ลองติดต่อใหม่ นะครับเพราะว่าอีกเพียง
อืม
ยี่สิบห้า วันนะฮะนังเหงาคุณผู้ฟังตอนนี้เราจะเห็นว่าบรรดาผู้สมัครแต่ละท่านเนี่ยก็จะลงพื้นที่หาเสียงขอคะแนนชูนโยบายเรื่องของคุณภาพชีวิต
อืม เริ่มเสียงแหบแล้วนะผมได้ข่าวอาจารย์เอเนี่ยอืมเอาพูดตรงๆเลยแหละอืม
โอ้บางบางบางท่านก็บอกว่าเออก็ตั้งแต่เช้าจดค่ำอ่ะ
อืม
บางคนต้องขึ้นเวทีในการดีเบต
อืม อืม
แต่ละเวทีแต่ละช่องก็จะจัดต่อเนื่องกันก็เสียงแหบเสียงแห้งก็มีฮะ
อืม ครับผม
บางคนก็ไปบรรยากาศอาจจะเหงาๆหน่อยอ้าว
อืม อืม
อาจารย์ยุทธพรอยู่ในสายกับเราครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่ะ อ่ะมาแล้วสัญญาณดีแล้ว
อาจารย์ครับอ่ะเมื่อกี้ที่คุยค้างไว้ยังไงฮะอาจารย์
อืม
ครับ
วิเคราะห์เกมตอนนี้บางคนนี่คือหืดขึ้นคอเหมือนกันนะฮะเนี่ย
เออ อืม
ครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับของการต่อสู้แข่งขันกันในสนามการเมืองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกินกว่าครึ่งทางแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็แน่นอนนะครับ ต้องมีการงัดกลยุทธ์กันมาแล้วกันสารพัดนะครับ ทั้งบนดิน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าผู้สมัครซึ่งอาจจะบอกว่าเป็นตัวเต็งอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ก็ก็คงเหมือนเดิมนะครับ ผลคงอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่า ชัยชนะที่จะได้รับก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันฮะคง
อืม
อืม
ไม่ได้มีเรื่องของการชนะขาดลอยหรือว่าทิ้งห่าง
อืม
ผู้สมัครที่ลำดับรองลงไปมากนักครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยคุยกับอาจารย์ว่าเผลอๆเลือกตั้งผู้ว่ากทมคราวนี้คนได้เนี่ยอาจจะไม่ถึงล้านใช่ไหมอืม
ครับ
อืม
อะไรนะครับโทษทีครับพอดีสัญญาณไม่ค่อยชัดครับผม
เอ่อคะแนนเสียงเนี่ยเราเคยคุยกับอาจารย์ว่าเอ๊ะคราวนี้นี่เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยคนที่ได้ผู้ว่าเนี่ยอาจจะคะแนนเสียงไม่ถึงล้านนะเป็นไปได้ใช่ไหมอืม
อ๋อคือคืออย่างนี้ครับผมคิดว่าคนที่ได้ลำดับที่หนึ่งนั้นเนี่ย
อืม อืม
โอกาสจะถึงล้านคะแนนยังเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้แต่ว่าคนที่ได้ลำดับที่สองสามสี่รองลงมาเนี่ยอาจจะไม่ถึงล้านนะคนที่ได้ที่หนึ่งโอกาสจะแตะล้านยังเป็นไปได้อยู่ครับ
อืม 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 อื
ม
ครับ
อืมครับผมทีนี้เรื่องของวิกฤตปชปเป็นยังไงมาฮะวิกฤตประชาธิปัตย์เนี่ยจะกระทบเอาตรงๆเลยละคุณคุณ
ดรเอเหรอฮะ
ดรเอเนี่ยนะฮะสุ
อืม
ครับ
ทัศน์วีเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจารย์อืม
ครับ กระทบแน่นอนนะครับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามนะเพราะว่า
อืม อืม
อย่างน้อยที่สุดนะวันนี้เนี่ยผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรคนะครับก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะว่ามีการลาออกจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรคท่านเดิมนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างน้อยประชาธิปัตย์ก็ต้องหาคนมาแทนละนะฮะแล้วก็จนทุกวันนี้เราก็ยังไม่เห็นเลยว่า
ครับ อืม อืม อืม
ตกลงแล้วใครจะมาแทนนะครับยังไม่เห็นชื่อเลย
อืม ครับ
นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะทำให้เป็นการเปลี่ยนม้ากลางศึกนะครับก็มีความเป็นไปได้สูง
อืม ครับ
นะแล้วก็การเปลี่ยนม้ากลางศึกครั้งนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ได้ส่งผลกับเฉพาะสนามผู้ว่ากทมนะฮะแต่ว่ามันเป็นสนามที่สะท้อนไปสู่การเมืองภาพใหญ่ด้วย
ครับ อืม
นะโดยนี้ประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยต้องมีภาระสำคัญทั้งในเรื่องของการที่จะ ปรับเปลี่ยนนะฮะยุทธศาสตร์พรรคหรือว่าแม้กระทั่งการฟื้นฟูความเชื่อมั่นเชื่อถือความนิยมของพรรค
อืม ครับ
ให้กลับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นเชื่อถือตรงนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ง่ายเลยนะภายใต้สถานการณ์แบบนี้แล้วก็โครงสร้างพรรคประชาธิปัตย์เองก็ยังคงไม่ได้มีการปรับอะไรนะหลายคนอาจจะพูดถึงประเด็นเรื่องของอดีตรองหัวหน้าพรรคนะครับแต่ที่จริงผมคิดว่าอันนี้มันมันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนนะเป็นเหตุการณ์กระตุ้นเท่านั้นเอง
อืม ครับ อืม อืม
นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาในประชาธิปัตย์มันสะสมมานานนะครับบางท่านอาจจะบอกว่ามันเหมือนกับสึนามิการเมืองนะฮะหรือว่าเหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่ผมเห็นว่ามันเป็นภูเขาไฟใต้ทะเลเลย
ครับ อืม โอ้อืม
นะ คือที่บอกว่าเป็นภูเขาไฟใต้ใต้ทะเลเนี่ยเพราะว่ามันสั่งสมมานานแล้วก็รอวันระเบิดรอวันปะทุ
อืม อืม
เท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่เป็นงานหนักของประชาธิปัตย์ในสนามกทมแล้วก็ในสนามใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าเลยครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็งานหนักเลยวันนี้เมื่อไม่ไม่สักพักหนึ่งเนี่ยก็มีข่าวว่านะอาจารย์เอเองก็บอกโอ้โหหาเสียงแบบเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะ <laughs> เอองานหนักเลยทีเดียวอ่าแล้วทีนี้ภาพรวมๆฮะอาจารย์เพราะตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยนะฮะพอเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสองพฤษภามันจะมียุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์อะไรที่มันเข้มข้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่ากระชับพื้นที่กันไปอีกไหมสำหรับผู้สมัครทั้งหลายแหล่เนี่ยนะมีอะไรที่ต้องที่เขาจะปรับกันไหมอาจารย์มองยังไง
ครับ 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 ครับ
อืม
ผมว่าสิ่งที่จะปรับกันนั้นเนี่ยก็คือโค้งสุดท้ายนะฮะในสนามเลือกตั้งเนี่ยก็คงจะเป็นการลงพื้นที่นะครับหาเสียงกันแบบเผชิญหน้าแบบเข้มข้นนะฮะแม้วันนี้เนี่ยเราจะบอกว่ามันมีโลกของโซเชียลมีเดียนะครับมันมีเรื่องของการใช้สื่อสมัยใหม่อะไรต่างๆได้แต่ว่า
อืม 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 ครับ
ด้วยสนามเนี่ยเป็นสนามท้องถิ่นนะยังไงก็ตามก็ต้องมีการพบปะนะแล้วก็อาจจะ
อืม
ใช้การหาเสียงเผชิญหน้านะฮะก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็คงได้เห็นการเดินหน้าของบรรดาผู้สมัครเหล่านี้นะครับที่จะ เกิดขึ้นอย่างเข้มข้นเลยในโค้งสุดท้ายพร้อมๆกับเรื่องราวของการ discredit นะพร้อมๆกับเรื่องราวของการ
อืม
disqualify นะฮะหรือว่าการไปร้องเรื่องคุณสมบัติเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นไปได้ที่อาจจะทำให้เราเห็น
อืม อ๋อ
นะในโค้งสุดท้ายนี่เหมือนกันครับ
อืม การไปร้องเรียนเรื่องคุณสมบัติเนี่ยมาถึงนี้ยังยังสามารถที่จะไปร้องกันได้อีกด้วยใช่ไหมอือหือ
ครับ อ๋อร้องได้ครับร้องได้จนถึงแม้กระทั่งประกาศผลเลือกตั้งไงครับ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นยังเป็นไพ่ใบสุดท้ายอยู่เหมือนกันนะใครที่มีอะไรสะกิดสะกาวหรือว่ามีแผลแอบแอบมีแผลหวะๆไว้นี่นะเออ
ครับประกาศรับรองผลครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับร้องกันได้
ก็ต้องระมัดระวังหน่อย
นะครับประกาศรับรองผลนะฮะครับ
อืมอืมมีบางคนเขาบอกว่าให้อาจารย์วิเคราะห์หน่อยที่ว่าสนามใจกลางเมืองกรุงเทพเพราะกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะเขาบอกว่าเวลาเลือกตั้งในถิ่นที่เป็นนิคมคามข้างนอกเนี่ยนะฮะชนบทบ้านนอกอย่างบ้านผมเนี่ยนะเขาก็บอกว่า
ครับ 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 ครับ
มีการซื้อเสียงใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยมีไหมครับอาจารย์เรื่องของการซื้อเสียงเออ
คือผมว่าซื้อเสียงวันนี้มันไม่ใช่ปัญหาหลักของการเมืองไทยเท่าไหร่ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือว่าในต่างจังหวัดอะไรนะครับแต่ว่า
อืม อืม อืม
สิ่งที่เป็นปัญหาหลักเนี่ยคือการแทรกแซงนะในการเลือกตั้งมากกว่าอันนี้คือสิ่งที่น่ากังวล
อืม
คราวนี้การซื้อเสียงเนี่ย
อืม อืม
บางครั้งมันมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเชิงพาณิชย์นะครับเหมือนซื้อมาขายไปไม่ใช่อย่างนั้นแหละครับการซื้อเสียงเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นเหมือนกับเป็นค่าเสียเวลาเป็นเรื่องของค่าเดินทางเป็นน้ำใจเป็นอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ย
อืม
การที่เราจะบอกใช้กฎหมายเพื่อกำกับการซื้อเสียงเนี่ยมันจึงไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการที่จะทำได้อย่างนั้นนะแล้วก็ณวันนี้ปัญหาเรื่องซื้อเสียงมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ละเพราะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ถามว่ามันจะมีไหมไอ้เรื่องของบรรดาอามิสสินจ้างเนี่ยในลักษณะของค่าเสียเวลาค่าเดินทางเนี่ย
อืม
ผมว่าทุกแห่งมันมีหมดนะครับแต่ในกรุงเทพในต่างจังหวัดมันมีหมดเพียงแต่ว่ามันจะส่งผลต่อการตัดสินใจหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะเพราะนั้นเนี่ยการเลือกในครั้งนี้เนี่ย
อืมอืม อืม อืม
มันก็มีลักษณะการเลือกหลายอย่างนะครับบางส่วนก็อาจจะไปโหวตในเชิงของนโยบายนะบางส่วนก็โหวตในเชิงของอุดมการณ์การเมืองนะบางส่วนก็อาจจะเป็นเสียงโหวตอันเกิดขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกก็ได้นะคือไม่ได้ใช้เหตุผลอะไรเลยเป็นเรื่องความชอบความไม่ชอบแล้วก็
อืม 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 เป็นความชอบล้วนๆอืม
ใช่เป็นความความรู้สึกในโค้งสุดท้ายเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่ครับโค้งสุดท้ายผมว่าจะเข้มข้นเลย
อืม อืม
นะในการหาเสียงครั้งนี้นะครับ
อืมอาจารย์พูดถึงเรื่องของการแทรกแซงมาจะ
ครับ
มาในรูปแบบยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ อืม
มันเป็นได้หลายรูปแบบครับเช่นอาจจะเป็นเรื่องการทุจริตเลือกตั้งการทำให้ผลการเลือกตั้งเบี่ยงเบนไปนะครับหรือว่าการที่จะเข้ามามีส่วนที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นมันไม่เกิดความเป็นกลางอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการร่วมตรวจสอบจากภาคประชาสังคมเนี่ยคือหัวใจหลัก
อืม
ในการที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะบอกว่าเราฝากความหวังนะครับไว้กับ
อืม
เจ้าที่รัฐฝากความหวังไว้กับกกตอะไรอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับนะพี่น้องประชาชนก็คงจะต้องร่วมตรวจสอบด้วยนะในการที่จะทำให้การเลือกตั้งมันบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็สะท้อนถึงเจตจำนงของประชาชนให้มากที่สุดครับ
ครับเอะแล้วเรื่องของพวกโพลต่างๆเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์ได้ติดตามดูไหมฮะเรื่องของโพลของ
ก็หลากหลายสำนักครับหลากหลายสำนักบางสำนักเขาก็ออกมา
สำนักต่างๆอืม
ที่ใกล้เคียงกันนะครับบางสำนักอาจจะฉีกแนวไปเลยนะก็มีนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโพลก็คือโพลนะครับ
อืม อืม อืม
โพลนี่ก็ยังไงเราจะบอกว่าจะเป็นดังนั้นทั้งหมดเนี่ยคงคงไม่ใช่อยู่ละเพราะว่าโพลเนี่ยมันไม่เหมือนกับการวิจัยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าโพลนั้นเนี่ยในเชิงระเบียบวิธีมันก็ไม่ได้เข้มข้น
ครับ
นะแล้วก็โพลนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการสำรวจในลักษณะที่ว่าก็มีธงอยู่พอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าไปสำรวจเพื่อที่จะยืนยันคำตอบเท่านั้นเองนะซึ่งมันต่างจากการวิจัยที่ต้องมีเรื่องทางแนวคิดทฤษฎีทางวิชาการนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการไปค้นคว้าหาข้อค้นพบอะไรมันมันคนละแบบกันเพราะฉะนั้นโพลเนี่ยยังไงผมคิดว่า
อืม
มันก็เป็นสีสันมากกว่านะเป็นสีสันแล้วก็เป็นสิ่งที่ ก็เป็นเรียกว่าธรรมเนียมทางการเมืองอะนะเวลามีการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าจะ
อืม อืม
เป็นตามนั้นทั้งหมดไหมผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดครับ
ครับกว่าเก้าปีหรือว่าเกือบสิบปีเต็มเลยที่คนกรุงเทพไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ารวมทั้งเรามี New New Voter อีกเห็นว่าสักแปดแสนเก้าแสนคนเนี่ยนะอาจารย์ว่ามันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของคนที่มาเลือกตั้งผู้ว่านี่มันเพิ่มขึ้นไหมอาจารย์
ครับ ครับ
อืม
ทั้งนี้มีโอกาสนะครับที่ผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งนั้นจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง
อืม
นะเพราะว่าไม่มีการเลือกตั้งสคเอ้ยสกนะฮะแล้วก็
อืม
ผู้ว่านั้นมาเป็นระยะเวลาถึงเก้าปีแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสนามท้องถิ่นซึ่งมันสะท้อนภาพไปสู่การเมืองใหญ่ แต่ที่จริงอยู่นะการเลือกผู้ว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจไปอะไรได้นะครับแต่ว่า
อืม อืม
มันเป็นภาพที่สะท้อนนะฮะไปสู่ความชอบธรรมทางการเมืองไปสู่การเมืองระดับชาติได้นะดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าผู้คนก็คงจะออกมาใช้สิทธิ์กันมากพอสมควรในครั้งนี้ครับ
อืม อืม ก็เราคาดหวังอยากจะให้ได้มากกว่าคราวที่แล้วด้วยซ้ำไปเนาะอือหือ
ครับครับ
ในการที่จะมาเลือกแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ว่านะอันนี้สำคัญนะเพราะว่าบางทีเราคาดหวังว่าผู้ว่าเนี่ยจะเป็นฮีโร่ให้เราได้ทุกอย่างแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วบางทีก็มาถึงปุ๊บนี่ก็อนุก็ติดอันนี้ก็ติดเหมือนกันอันนี้ก็เอ๊ะนี่ไม่ใช่หน้าที่ผู้ว่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของมหาดไทยเออประมาณนั้นเนี่ยนะฮะอืม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังก็เลยบางทีมันก็อาจจะไม่สามารถที่ใช้ผู้ว่าเพียงคนเดียวเนี่ยมาแก้ปัญหาได้ทั้งหมดนะฮะอืม
คืออันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องการกระจายอำนาจของประเทศไทยนะครับทั้งสองระดับเลยคือการกระจายอำนาจในระดับชาติด้วย
ครับ อืม
แล้วก็การกระจายอำนาจในตัวกรุงเทพมหานครเองด้วย
อืม
นะดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งการเสริมสร้างสิ่งที่เรียกว่าธรรมาภิบาลในเมืองนะฮะซึ่งก็อาจจะการแปลกันว่านักพราภิบาลนะครับ
ครับ อือหือ
ก็คือการที่จะไปเชื่อมต่อกับชุมชนนะกับสังคมอะไรต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้การขับเคลื่อนกรุงเทพนั้นเนี่ย เราจะฝากความหวังไว้เฉพาะผู้ว่าอย่างเดียวก็ก็คงเป็นเรื่องที่ยากครับ
อืมอ่ะสุดท้ายอาจารย์นะฮะลองบอกจากับชาวกรุงเทพมหานครกันหน่อยสิว่าเราไม่ได้เลือกตั้งกันมาเก้าปีสิบปีแล้วเนี่ยพอจะมีแนวทางอย่างไรหรือให้เขาส่องส่องดูซิว่าเขาควรจะเอ่ออย่างไรสำหรับผู้ที่จะมาให้เขาเลือกเนี่ยนะสามสามสิบคนเนี่ยนะฮะเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมว่าวันนี้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพนะครับก็คงจะ
อือฮึ
ต้องดูนะครับว่าการเลือกผู้ว่าครั้งนี้นะฮะมันสัมพันธ์กับหลายๆเรื่องนะครับปัจจัยเรื่องแรกก็อย่างเช่น เรื่องของการสะท้อนนะฮะถึงปัญหาเศรษฐกิจนะครับปัญหาโควิด สิบเก้า นะฮะอย่างที่ผมเรียนว่า
อืม
มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเช่นเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับแต่มันสะท้อนไปสู่การเมืองระดับชาติการที่สองก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นบทบาทภารกิจของกรุงเทพมหานครโดยตรงนะฮะที่ผ่านมาก็มีปัญหาข้อวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือในประเด็นต่อมานะครับก็คือการเลือกครั้งนี้เนี่ยนะก็จะเป็นสิ่งที่จะไปเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของการเมืองที่จะเป็นการเมืองภาพใหญ่ที่รออยู่นั่นคือการเลือกตั้งสสแต่มันก็เป็น ประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันเกี่ยวข้องกับการบริหารการพัฒนาและการแก้ปัญหาของเมืองแต่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกรุงเทพมหานครโดยตรงนะครับ
ครับ อืม ครับ
ประเด็นปัญหาในชีวิตประจำวันที่น้องประชาชนที่ประสบกันในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราคงต้องดูว่าในเชิงนโยบายเนี่ย
อืม
นะจะมีใครนำเสนออะไรที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนในกรุงเทพนะฮะได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
อืมอ่ะครบถ้วนครับอาจารย์ครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ครับผม
ครับยินดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ